กล้องพร้อมแล้วครับอาจารย์ครับ
โอ้ เป็นมือกล้องแล้วบ่เนี่ย
ครับผม
แจ๋ว
แจ๋วผม
กดแล้วบ่ กดแล้วบ่
กดแล้วครับ
โอเคครับผม สำบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักครับผม อ้าว โอ้ย จะมันเต็งตาขากันไป
ขอโทษนะครับ
ขาหน่อย นมัสการ ครับ เจริญพร ก่อนสิเว้า ปุ้ย ตำหุ่งนะ
แจ่ว แจ่ว
แจ่ว แจ่ว พี่น้องครับ เรียนผู้โดยสารปราบโสด เอ้ย โปรดทราบ <laughs> สำบายดีพี่น้องเฮาที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับ พระธาตุเชิงชุมคูบ้าน พระตำหนักภูพานคูเมือง งามเหลืองหนองหานแลตระการปราสาทเผิ้งสวยสุดซึ้งสาผู้ไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม และนี่คือคำขวัญของพี่น้องบ้านเฮาชาวจังหวัดสกลนคร ต้อนรับฮับต้อนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครครับ กับบรรยากาศวันนี้ทักทายอาจารย์ป๋องและ ผอ.บี้ สำบายดีครับผม ได้หยังกินจานมื้อนี่
ฮะ
ฮะ ได้หยังกินมื้อนี่
ได้เอาบักม่วงครับมากิน
อิหยังเกาะ
อยากกินส้มครับ
อยากกินส้ม
แม่นครับ
มื้อวานไปไสมาวานนี่
ฮะ
ไปถ่าย MV เพลง
ไปถ่าย MV เพลง
ทางจังหวัดกาฬสินธุ์มาพี่น้องครับ แม่นครับ กะเลยนะครับผม
ครับ
เป็น
เป็นที่เมื่อยๆ
ที่เมื่อยๆ
อยากแก้ส่วง
อยากแก้ส่วงว่าซั่นเถาะป๊าด
ครับ
พี่น้องครับ เบิ่งบักม่วงครับ โอ้โห
เต็มถาดเลยครับ นี่ครับ
ป๊าด บักม่วง มาโพดมาโพดเถอะพี่น้อง
เอาพี่
ในการครับผม พี่น้องครับ เบิ่งครับผม
พ่อครับ พ่อ
ครับผม บักละ โอ้ย อีพ่อเราบ่กินดอกลูก
มันยังไงเราบ่เอาหรอกมัน
ป๊าด ไปยังลูก ใส่โล คือบ่ใส่ตอนปลาแดกครับพ่อเนี่ย ใส่จำตอนปลาแดกดู เออ นั่นแหละครับ นี่แหละ โอ้โห
นี่แหละครับ
เบาลูก เบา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  พี่น้องครับ
ตอนปลาแดกกิน
เป็นลูกแล้วตีนกว่ายันนี่
ตีน
ตีน โอ้ย บ่กินแม่หรอก ตีนมันนะ
ไม่ได้
ยังพ่อ
โอ้ย
ยังไงพี่
ได้การ บร่อย
ส่วงได้ปะ
มาพี่น้องเด้อครับ มากินนำกันครับผม จารย์ป๋อง ก็มาทานหน่อยพี่
ปลาแดกครับนี่
ครับ นะครับ เบิ่งตอนปลาแดกครับผม คุณนะ นะครับ เบิ่งตอนปลาแดกครับ พี่น้องเอฟซีเมืองนอกว่า หาตำมึงเอ้ย เซียงเพ้วจารย์ป๋อง ผอ.บี้ จังได้มาเอาเฮ็ดบาปกันอีกแล้วบ่นะวะ สิหากินไสน้อบัดเพิ่นว่า ทั้งเมืองนอก หากินยากได้จาน แม่นกินได้ก็บ่สดคือบ้านเฮา มากินนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ กับบรรยากาศนะครับผม นะครับ กับบรรยากาศของพวกเฮานะครับผม ความม่วนความแซ่บนะครับผม นะฮะ คักบ่ ผอ. มาพี่น้องครับ พี่น้องเอฟซีบ้านเฮาครับผม มาครับผม โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
มาให้เซียงเพ้วเลยครับเด้อ ฮะ ใครอยากกินบักม่วงเนี่ยต้องมาให้เซียงเพ้วครับ
มาครับพี่น้องครับ ความแซ่บความนัว ผู้ใดมาใส่บัตรนี่
ใช่
ใครพ่อ
คุณแม่
ใครอะ
คุณแม่
เอ้า จักรยาน
ปีเตอร์สบหัน
แม่นเพิ่นอยู่บ่
อ้าว มาไสล่ะเอา
มาซอยงานแต่งครับ
ฮะ
มาซอยงานแต่งครับผม
มาซอยงานแต่ง
ครับ
งานแต่งอยู่ไสอ้าย
นี่แล้วบ้านน้อยนะครับ
วังแดงน้อยนี่
วังแดงน้อยนี่ครับ
อ้าว เจ้าไปฟักเนื้อซอยเพิ่นติ
บ่แม่นครับ ซอยเขากินเหล้าครับ
ฮะ
ซอยเขากินเหล้าครับ
ไปซอยเขากินเหล้า
ครับผม
โอ้ย
ไปซอยงาน
เมาแล้วไปนะ เมาแล้วไปนานน่ะ
พอตึงๆ แล้วครับผม
ฮะ
ตึงๆ แล้วครับ
พอตึงๆ แล้ว
ครับผม
อื้อหือ โอ้ย จะมันคักหลาย มาแม่ มาแม่ มากินบักส้มกับน้องนี่
ครับ ครับ
อื้อหือ นี่คือปีเตอร์เหล้าขาวนะครับผม แก้ว
สวัสดีครับ
โอ้ย How are you? เออ เอาแล้วล่ะ พนักงานแต่งบ่ติ
ครับผม
โอ้โห ต้อนรับปีเตอร์เหล้าขาวครับ พี่ชายอีกหนึ่งท่านครับผม ที่ไม่มีสิทธิ์ส่วงครับผม เจ้ากับพญาออดเหล้าขาว ไผกินเหล้าเก่งกว่ากัน
ผมบ่สู้เพิ่นครับ
บ่สู้เพิ่นติ
ครับผม
อ่ะ ยับเข้ามาใกล้ๆ กันครับ เข้ามาใกล้ๆ กัน โอ้ย ครับผม เจ้าส่วงละไปยังนี่ เพี้ยไฟลงหัวสมบัติแดงเถอะบาดนี่
มันเป็นซี่ครับผม
เป็นซี่ติ
ครับผม
ปาด
แนวนี้มันจะเกิดครับ
เออ เอา กิน กิน กินบักม่วงบัดนี้
ครับ แก้ส่วงครับ
แก้ส่วง อื้อหือ ล้างแล้วไปได้ตีน เอ้ย มือนั่น เอา ล่ำโลด พี่น้องครับ เอ้ย เอ้ย คักบ่
ครับ ครับ
นะครับ เบิ่งตอนม่วงครับพี่น้อง อื้อหือ พี่น้องครับ เบิ่งครับ พุ้นนะ โอ้ย เอฟซีว่า โอ้ย ไอ้เสี่ยงเอ้ย ของน้ำลายแตกนำเจ้าพะนะ เบิ่งอาจารย์ปองเข้านี่พี่น้องครับผม มากินนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับผม อื้อหือ คักหลายครับ คักหลาย แก้ว ปอบี้ อย่ามาใกล้ๆ ลูก เออ อย่าไปอีก อย่าไปอีก พุ่นไปนั่งทั้งถั่วทั้งถาดพุ่น
ครับ
ครับผมนี่ เฮ้ย พี่น้องครับ เบิ่งเข้านี่อาจารย์ปองครับ ไอ้ อื้อหือ คักหลาย มาคักมาแน่แท้ สุดยอด สุดยอด อื้อหือ
ครับผม สุดยอดครับผม
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันครับ บรรยากาศนะครับ พุ้นน่ะ หนองบัวบ้านเฮานะครับผม หนองบัวนะครับผม บ่แม่นจังหวัดหนองบัวลำพูนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ชื่อว่าหนองบัว หม่องกักเก็บน้ำไว้ใช้เนาะ ครับ บ้านเฮาครับผม เร็วๆ นี้ฝากผลงานเพลง ผู้ป่วยติดเตียงรอเพียงมื้อตาย ของปาล์มซอดแจ้งครับ ปล่อยวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับผม 9 นาฬิกา 9 นาที 99 วินาที
59 ครับ
บ่ แม่น เออ นะครับ เจอกันกับเพลงผู้ป่วยติดเตียง หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ พี่น้องป้องปายบ้านเฮาที่เคารพรักฮักแพงครับผม เป็นไงปีเตอร์ เจ้าส่วงเบิดจักขวดมื้อนี่
สองขวดครับ
สองขวดน้อยหรือขวดใหญ่
ขวดน้อยครับผม
ขวดน้อย คนเดียวบ่
ผู้เดียว
ป๊าด บ่เมาโลดนี่ บ่เมามันบ่
ไปได้ครับ
หันมื้อใดส่วนมื้อหนึ่งบ่มีเหล้า เจ้าสิกินบ่ อันน้ำมันก๊าซสิกินบ่ ก็น้ำมันเบนซินเจ้าสิกินบ่ เอา
ใส่ก็ลวกพอดีแล้วครับ
จักแล้วว่ามันน่ามีดีกรีล่ำเบิดเนาะ เออ มีแอลกอฮอล์นี่แม่นเบิดเนาะเพิ่นละว่าติ เออ อื้อหือ พี่น้องครับ เบิ่งคำนี้จารย์ปองครับ เดี๋ยว ขออนุญาตซูมไปไกลๆ นะ อื้อหือ ดูนะ อ้าว จารย์ เอ้ จะมันคัก
จังซี่เลยครับผม
แจ๋วครับ แจ๋ว แจ๋ว พี่น้องครับ หลังจากที่เราเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้
ครับ
คำตอบอยู่ในน้ำตาเนาะ จากทีมงานผลงานเพลงจากศิลปินนะครับ ผลงานเพลงลียงวงศักดิ์ พีรงพงศกร
ครับ
นะครับ และเร็วนี้สิปล่อยนะครับ จากห้างนายห้าง
ครับ
บุญจันทร์พันนี วุฒิชัยเฮานะครับผม อ่ะ ฝากพี่ฝากน้อง ซอยประชาสัมพันธ์ ซอยแชร์ ซอยเป็นแรงใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณวานอนวอเตอร์ครับ ขอบคุณแอร์ไซเฮา
ครับผม
นะครับ กับวานอนวอเตอร์ พี่เต้ยคนหล่อนะครับ
ครับ
หนุ่มใหญ่ใจเกินร้อยนะครับ นะครับผม ที่ตุ้มโฮมพาแรงฮักแพงแบ่งปันนำกัน กับวานอนวอเตอร์ และก็แท่นปูนกิจเจริญนะครับ คิงคอบราโก ต้องการปูนนะครับ ปูนเข้มเต็มสูตรต้องคิงคอบราโกเท่านั้นนะจ๊ะ จันป่อง
ครับ
มากินได้นะบักละ คือได้แซ่บ
เออครับ แป๊บนึง
ฮะ โอ้ย พี่น้องครับ แจ๋ว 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 ปีเตอร์ มาควบคุมกล้องในบาทได้มา
เผ็ดครับ
เผ็ดบ่
บ่ได้ครับ
เออ เออ สั่นมานั่งนะ โอเค ขอจะไปนั่งกินบาทนี่
กล้องพร้อมแล้วครับอาจารย์ครับ
โอ้ เป็นมือกล้องเหรอบ่เนี่ย
ครับผม
แจ๋ว
แจ๋วผม
กดแล้วบอก กดแล้วบอก
กดแล้วครับ
โอเคครับผม สำบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักครับผม อ้า โอ้ย จะมันเจ๋งตะขากันไป
ขอโทษนะครับ
ขาหน่อยๆ นมัสการ
ครับ
เจริญพร ก่อนสิเว้า ปุ้ย ตำหุงนะ
แจ่ว แจ่ว
แจ่ว แจ่ว พี่น้องครับ ผมล้างมือแล้วครับผม มาพี่น้องมา มากินนำกันครับผม มื้อนี้ให้ปีเตอร์แล้วเขาเป็นมือกล้องแทนครับผม จังสี่ได้ไหม ข่อยมือละเป๊กอยู่ดอก พี่น้องครับ ปาด โอ้ย น้ำลายแตกเลยแฟนครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย เอ้ย เอาละ ค่อยล่ำอีกครับนี่ พี่น้องครับ มาครับ
ปลาแดกเต็มคำ เนี่ยเขาจะเอิ้นว่าอยากบักม่วงของแท้เนี่ย
ยังเหรอพ่อ ยังเหรอพ่อ ยังพ่อ
กลาง
ปลาแดกอาจจะมีก้างเล็กน้อยครับ เพราะว่าปลาตัวน้อย
บ่น้อยเหรอ
บักหลายเด้อ
มาพี่น้องครับ แบบพ่อ
ตอนนี้ก็ได้
พี่น้องครับ มาครับนี่
แนวมักผมตัวนี้
เอา คุยกินจ้า คุยกิน
ตั้ง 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 ตั้ง
ขอแล้วอะไร มันจะปักเหงียกเนี่ยนะครับ นะครับ มาครับ มา มา
ป้าพ่อ พ่อ
ครับ ลาดำเนินการพ่อแท้พ่อแท้ บอกเลย บอกเลย ไอ้พ่อกินกัน
นั่งผม เอาละพ่อ พ่อ อ้าปากพ่อ ยำ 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 อือหือ ยังพ่อ ยัง
คุณ พ่อ บอกกับแฟนคลับมาละ
ยังครับผม แซ่บครับผม
บอกไป บอกไป
ผมจะเผ็ดเลือดเผ็ดกับผมตอนนี้ผม อือหือ พ่อครับ พ่อ อุ้ย พ่อครับ ปลาแดกให้พ่อ ปลาแดกให้พ่อ
บอกเขาพี่น้องคุณแม่ว่าต้องพอไหม
เนี่ยครับผม แซ่บอยู่ครับผม ช่วงของพอดี
ขออยากตรงนี้นะครับมันอย่างเงี้ย นะครับ มาเด้อพี่อ๋อพี่สมใจเลย
ครับผม
มาพี่จอยมา
ห่อลูกเหรอ
ห่อลงเพชร
โอ้ อิหยังก่อน
มีหยังอะไรเนี่ย
อิหยัง
เอา
เสียงอีหยังนั่นบังไฟไอ้ห่อลงคนละอัน
คนละทางเลย ครับ ไม่ผมต้องขอกราบอภัย
ยังนะพ่อ
FC ทุกคนหลายๆเด้อ
ยัง
บางทีเนี่ยว่าเพิ่นเบิ่งยังก็ขึ้นนะอยู่ต่างประเทศ เพิ่นว่าสิโอ้ยอยากว่าหากินยากว่าฮะก็จะพากันหายผมได้เด้อก็
ครับผม
อย่าส่งให้อยู่
ฮะมันสุ
มันเหี่ยวมันอย่างเงี้ยวก่อน
แม่ครับมันบ่สดคือจังสิเด้ว่าเนี่ย
ก็กินบ้านเฮา
แม่ครับมาหาเด้อครับเด้อ
สีรองไว้ให้ดอก
สีดอง
สีรองไว้ให้ดอก
ดองกระแซบอีกแบบนึงครับ
เฮ้ย
ยังนะพ่อยังนะพ่อ
เผ็ด
บักพริกครับมันกับเผ็ดธรรมชาติของมันแล้ว
เออมันหมกต้นนี่นี่
บ่หวานคือน้ำตาลดิ
เกี่ยวลูกแหม่มเนาะ
แม่ครับโอ้ยจังเหมือ
ผู้ให้ตากไปเข้าไป นะครับ
ทั้งผู้กับที่มีต้นบักม่วงอยู่แล้วคือว่า โอ้
ยังนะพ่อ
เอา
สอกกูหาพองบ่
มันเจ้าเป็นคนเผ็ดเลย
กูเผ็ดนี่ มีละพ่อมีละพ่ออยู่คุณก็แฟนครับคุณแม่
เออ
นะครับผมตอนนี้พ่อผมเป็นอะไรวะ ครับโอ้
มันลงหอมาน่ะ
ลงหมองไหนวะ
แล้ว
เนี่ยมาหัวลงหมองได้ดี
พ่อ
บ่
พ่อเอาพ่อ
เขาก็ว่าผู้เฒ่าพี่บ่ากันนะ
ยังเหรอ
เพชรยังกิน
เออ
เล็กน้อยมันมาเศร้าที่วัดเนี่ย
มันชอบเล็กหน่อยเนาะ
เออเฮาที่วัดเนี่ยเพชรยังยำพอ
ยังนะพ่อแซ่บบ่
ทิมขอบปาก
ตักบ่โอ้โหพ่อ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 
มันถูกกี่โมงแล้วบ้างวะ
ครับผม อาพ่อกับอาเพชรกับผมวันนี้ครับเฟซบุ๊กครับผม โอ้โหพ่อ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 
เฮ็ด ห่อลงละห่อลงละ
กูได้เฮ็ดเจียว
เจ้าละ
เออผมลืมไปว่าผมเฮ็ดเนาะ
ทั้งพริกป่นทั้งพริกดิบ
เออ
เย็น
ยันบ่คักมันจังไดเว้ย เจ้าของก็ดีได้เว้ยเจ้าของ
เฮือ
ขอบคุณ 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 ขอบคุณปีเตอร์ครับผม
ขอบคุณครับที่เป็นตากล้องให้ครับ
ที่เป็นมือกล้องให้เมื่อกี้นี้ครับผม
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้การกินมาตำบักหุ่งกะ
อ่ะว่าเป็นตำบักฮง
คือยังเรา
บักม่วงครับบักม่วง
อาจารย์ปองคลิปหน้าพาคนไปกินตำบักหุ่งนะ ตำใส่กับปุ่นแล้วใส่ห่อผักเข้าไปกินก่อนก่อนอยู่หน้าผู้จัดการแพ้วนะ
อ๋อได้ครับ
สลัดสลัดนะห่อ
เอาแบบข้างสวนผักเลยนะครับเนาะ
เออแมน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 
ผักสดๆเลยครับได้ครับ
ครับผมเอ้าคลิปมื้อนี้กินบักม่วงคงเสียบแล้วมาจากแฟนคลับแกที่ตรงนี้พ่อกับแม่มื้อหนาอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้า
สวัสดีเจ้า